ที่มีเรื่องราวชีวิต และอาชีพที่น่าสนใจ และเต็มไปด้วยข้อคิดดีๆ เขาเป็นที่รู้จักในฐานะแบ็กซ้ายที่โดดเด่น มีความรวดเร็ว ทักษะการเลี้ยงบอล โดยเฉพาะการสับขาหลอก หรือสเต็ปโอเวอร์ และความทุ่มเทในการเล่น มีประวัติการค้าแข้งที่น่าประทับใจ ทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติ ไฮไลท์สำคัญในชีวิตและการค้าแข้ง ฟุตบอลโลก 2002 เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการอาชีพของเขา โดยเป็นส่วนหนึ่งของทีมชาติเกาหลีใต้ ที่สร้างประวัติศาสตร์ทะลุเข้าถึงรอบรองชนะเลิศในฟุตบอลโลกที่พวกเขาเป็นเจ้าภาพร่วม บทบาทของเขาในทัวร์นาเมนต์นี้ โดยเฉพาะการเปิดบอลให้ อันจองฮวานโหม่งทำประตูชัยใส่ทีมอิตาลีในรอบ 16 ทีมสุดท้าย ทำให้เขาเป็นที่จดจำอย่างมาก การค้าแข้งในยุโรป หลังฟุตบอลโลก